G-View Advice ASRock King IT Network
Cliptech สวัสดีครับ พบกับตั้มที่ OverclockZone อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มี product ที่เป็น Access Point นะครับจากทาง TP-Link มารีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้มาในชื่อรุ่นว่า AP300 นะครับ ความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลักๆ จะมี 3 อย่างด้วยกันนะครับ คือ speed ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ AC 1200 นะครับ โดยที่จะมาแบ่งออกมาเป็น 5 GHz นะครับที่ 867 Megabit per sec และก็ 2.4 GHz ที่ 300 Megabit per sec นะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับก็จะมี CPU นะครับที่มีความเร็วสูงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า CPU ตัวนี้จะมีความเร็วอยู่ที่ 800 MHz นะครับ แล้วก็เป็น Dual Core ด้วย อย่างที่3นะครับตัวนี้ก็จะมี Beamforming ด้วยนะครับสำหรับการส่งระยะทางไกลๆเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ พอร์ตด้านหลังนี่ก็เป็นพอร์ตกิกะบิตด้วยนะครับรองรับความเร็วสายแลนที่เป็นกิกะบิตด้วย ตัวนี้นะครับหน้าตาแล้วก็ความพิเศษจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่า เปิดกล่องออกมานะครับ ด้านในอย่างที่เห็นเลยนะครับ ใบแรกก็จะเป็น Quick Installation Guide นะครับ แล้วก็จะเป็น License Notice ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ ก็จะมีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าในกล่องนี้ลองดูข้างในนะครับ อาจจะมีขาตั้งอยู่ ถัดมานะครับ ก็จะมีตัว Product เลย นี่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีสาย RJ45 1 เส้น ขาตั้งครับ เสาอากาศ 2 เสาด้วยกัน อย่างสุดท้ายก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ด้านหน้านะครับอย่างที่เห็นเลยโดยรวมแล้วก็จะเป็นสีดำนะครับ วัสดุนะครับก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ พลาสติกตรงนี้นะครับ พื้นตรงนี้เนี่ยเขาจะออกแบบดีไซน์แล้วเริ่มมีดีไซน์นะครับปกติทาง TP-Link จะไม่ค่อยมีดีไซน์เท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ตัวนี้นี่เริ่มมีดีไซน์แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะโยกๆให้ดูนะครับ น่าจะมองเห็น ลวดลายของเขานะครับ ก็จะเป็นสามเหลี่ยม ไขว้กันนะครับเรื่อยๆ ก็ดีไซน์จะคล้ายๆกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ โอเค ด้านล่างนะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะของ power นะครับ ไฟ 2.4 ไฟ 5 GHz นะครับ แล้วก็ไฟขา WAN แล้วก็ไฟ WPS ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้จากทาง TP-Link สีเงินๆอยู่นะครับ โดยรวมแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูรอบๆ โดยรวมตัวนี้นะครับที่ผมดูเนี่ยมันออกแบบมาสวยงามดีนะครับ เรียกว่ามันเป็นของแต่งบ้านได้นะครับ วางแล้วมันไม่ดูแบบขี้เหร่นะฮะ ต่อที่ด้านหลังกันต่อนะครับ ก็จะเห็นนะครับสีทองๆตรงนี้สองอันนี้นะครับ ก็คือเอาไว้เสียบเสาอากาศ ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับสายแลนนะครับหรือว่าขาแวนนั่นเองเอาไว้ในกรณีที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์นะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำอยากให้ใช้นะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้งานเอาไปทำเป็น Access Point เพิ่มนะครับผมว่าเสียบสายแลนดีที่สุดนะครับ ถัดมานะครับอีกช่องหนึ่งตรงนี้อันแรกเลยก็จะเป็นปุ่ม Reset Switch WPS LED Power on Off แล้วก็ไฟ DC Source ต่อที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีดีไซน์เหมือนกันนะครับ ก็จะดีไซน์ถ้ามองจากด้านหลังนะครับมองจากข้างๆนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะคือจะอ้วนขึ้นมาเป็นฐานรองข้างล่าง ฐานรองตรงนี้นะครับดีไซน์ก็ออกแบบเป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆกับด้านหน้าเหมือนกันยางรองการลื่นก็มีทั้งหมด4จุดนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถแขวนผนังได้นะครับจะมี มีที่ห้อยอยู่นะครับน็อต2ตัวก็ห้อยได้เลย ส่วนเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับไอตัวขาตั้งเนี่ยเขาก็สามารถใส่ได้เลยนะครับขาตั้งตรงนี้นี่ดูตรงนี้นะครับ จะเห็นอยู่นะครับจะมีลูกศรชี้ไว้อยู่นะครับก็เวลาเราจะใช้ขาตั้งนะครับเพียงแค่เสียบลงไปนะฮะ เสียบฝั่งนี้ เท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถตั้งเราเตอร์Access Point ตัวนี้ได้แบบแนวนี้แล้ว การใช้งานขาตั้งนะครับเมื่อกี้ผมได้ลองเล่นดูนะครับผมลองมาเสียบด้านบนดูบ้างนะครับมันก็เสียบได้นะฮะสามารถใช้งานได้หมดเลยทุกด้านนะครับแต่ว่าด้านที่เป็นด้านเนี่ยด้านแนวยาวตรงนี้นะครับจะใส่ลำบากนิดนึงนะครับต้องข่มขืนมันหน่อยนะฮะก็คือต้องใช้ความรุนแรงกับมันนิดนึงนะครับแต่ว่าก็สามารถวางได้เช่นกันนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนี่นะฮะแล้วก็ใช้ความรุนแรงกับเขาหน่อยนะครับมันก็สามารถตั้งได้ในกรณีที่เราอยากตั้งแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ อย่างนี้ได้หมดทุกด้านนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับด้านแนวยาวเนี่ยต้องออกแรงนิดนึงนะฮะส่วนขนาดนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับว่าตัวนี้ขนาดประมาณไหนผมวัดง่ายๆเลยนะครับผมจะเทียบกับ iPad ให้ดูแล้วกัน นี่ iPad นะครับ iPad 10 นิ้วก็ประมาณนี้นะครับ มาทดลองเล่นเจ้าตัว Access Point AP 300 ตัวนี้กันนะครับ วิธี config ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงพิมพ์ว่า TP-Link ap.net อ้าว พิมพ์ผิด นี่นะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ หน้าแรกเลยเนี่ยเขาก็จะให้ใส่ username ใหม่นะครับ แล้วก็ password ใหม่ ตรงนี้ผมไม่เปลี่ยนละกัน อยากใช้แบบเดิมๆ ก็ปิดออกไปนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับเขาก็จะให้เลือก Operation Mode นะครับ Operation Mode ตัวนี้เนี่ยก็คือโหมดการทำงานนะครับ มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน ก็จะเป็น Access Point นะครับ แล้วก็มี Repeater แล้วก็จะเป็น Client นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมจะทดสอบก็จะเป็น Access Point นะครับ เพราะว่าผมจะเสียบสายแลนด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็น wireless setting นะครับ หน้านี้เนี่ยเราก็สามารถแก้ไขรหัสของ ตัว wireless ได้เลยนะครับ ผมแก้ไขเป็นอย่างนี้แล้วกัน เสร็จแล้วนะครับ เท่านี้เอง มาลองเล่นข้างในกันบ้างนะครับ หน้าแรกตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของ status นะครับ ถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในหัวข้อของ wireless นะครับ ก็จะมี basic setup ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 GHz WPS Mac Filtering Static Throughput Monitor Advanced Setting ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับ ในหัวข้อ Network LAN นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ config IP ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ config IP ให้เข้ากับวงของ Office ของเรานะครับ เพื่อใช้ในการทดสอบ DHCP setting นะครับ ตรงนี้ผมปิดไปเลยไม่ใช้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบางคนเอาซื้อ Access Point ไปนะครับ แล้วก็ไอตัว Access Point เนี่ยมันก็แจก DHCP ของตัวเองด้วยนะครับ มันก็ผมว่ามันไม่ดีนะครับ ผมว่าปิดไปเลยดีกว่า แล้วก็ให้ใช้ตัวเราเตอร์ของเราในการแจกอย่างเดียวเท่านั้น ตัวนี้ก็จะเป็นการจอง IP System 2 นะครับ อันแรกก็จะเป็น System Log ในหัวข้อ Firmware นะครับ Firmware ที่ผมทดสอบอยู่ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชัน1.0.0 นะครับ ตามนี้เลย Backup Restore Account Management นะครับ ตัวนี้เราสามารถแก้ไขรหัสได้นะฮะ SNMP เปิดหรือปิดก็ได้นะครับ Ping Watchdog ก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี LED on กับ off นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ log out อันสุดท้ายก็จะเป็น reboot นะครับ เท่านี้เองนะครับสำหรับการใช้งานของตัว TP-Link AP300 นะครับ ใช้งานง่ายๆเลย มาทดสอบ speed เจ้าตัว AP300 จากทาง TP-Link ตัวนี้กันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เชื่อมต่อโดยใช้ตัว USB Wi-Fi จากทาง TP-Link เองนะครับ จะเป็นตัว T9UH นะฮะ speed ที่ Connect ได้ตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ 867 Megabit per sec นะครับ ไฟล์ที่ใช้ในการทดสอบก็จะใช้ไฟล์1 GB ครับ ตอนนี้อยู่ห่างจากเราเตอร์ประมาณ 2 เมตรเท่านั้น ขาดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้วิ่งขึ้นมาอยู่ที่ 460 Megabit per sec มีแกว่งบ้างเล็กน้อยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 463 เมกะบิต per sec มาต่อกันที่อัปโหลดนะครับ ไฟล์ขนาด1 กิกะไบต์เท่าเดิม speed สูงสุดตอนนี้จะอยู่ที่ 172 เมกะบิต per sec ลองดูสักพักดูนะครับว่ามันจะขึ้นไปอีกหรือเปล่า สูงสุดตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 182 เมกะบิต per sec นะครับ ความเร็วก็ทำได้นิ่งดีนะครับ โดยเฉลี่ยความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ 160 เมกะบิต per sec ที่ระยะ 40 เมตรนะครับ มาดูกันว่าเจ้าตัว AP 300 จากทาง TP-Link ตัวนี้จะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ ที่ระยะ 40 เมตรตรงนี้นะครับ Connect ก็ยังได้ที่ speed 867 เมกะบิต per sec อยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะวิ่งถึงนะฮะ ทดลองใช้ไฟล์ขนาด 500 เมกดูนะครับสำหรับขาฝั่งดาวน์โหลด ตรงนี้ที่ระยะ 40 เมตรนะครับ ยังทำ speed ได้อยู่ที่ 100 เมกะบิต per sec อยู่ มีแกว่งบ้างนะครับ เพราะว่าระยะมันก็ไกลนะครับตรงนี้ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ที่ระยะตรงนี้เนี่ยยังวิ่งได้ขนาดนี้เนี่ย ถือว่าสอบผ่าน เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับไฟล์ 500 เมกนะครับ ความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 เมกะบิต per sec นะครับ มาดูต่อในด้านอัปโหลดกันบ้าง ไฟล์ขนาด 500 เมกเช่นเดิมนะครับ ด้านอัปโหลดนะครับ ตอนนี้ speed ขึ้นมาสูงสุดจะอยู่ที่ 117 เมกะบิต per sec อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้ขาอัปโหลดเนี่ยที่ระยะ 40 เมตรตรงนี้นะครับ ยังทำ speed ได้ดีขนาดนี้ถือว่าผ่านเช่นกันนะครับ ความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับ ผมให้อยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเมกะบิต per sec เช่นกันครับ AP 300 จากทาง TP-Link ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ที่ผมทดสอบที่ระยะไกลเนี่ยยังสามารถรับส่งได้อยู่ที่ระยะ 40 เมตรนะครับ ยังส่งสัญญาณได้เกิน 100 เมกขึ้นนะครับ ถือว่าผ่านแล้วนะครับ แล้วก็ทำสัญญาณออกมาได้นิ่งด้วยนะครับ ไม่ได้แกว่งแบบแนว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 นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาแล้วแล้วก็นิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าสอบผ่านจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว AP 300 ตัวนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้งานนะครับสำหรับ Access Point ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่องด้านหลังนะครับ หรือพอร์ตสายแลนมีแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่คุณจะเอา อุปกรณ์ Access Point ตัวนี้ไปต่อพ่วงจุดอับสัญญาณนะครับ ก็ต้องคิดดูดีๆก่อนว่าณจุดนั้นเนี่ยเราต้องการสายแลนเพิ่มอีกหรือเปล่า ต้องการให้ตัวนี้เป็นสวิตช์ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นสวิตช์ได้นะครับ เพราะมีแค่พอร์ตเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ระหว่างตอนที่เรากำลังตัดสินใจซื้อ ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 3,590 บาทเท่านั้นเอง เรียกว่าไม่แพงนะครับ ทั้งดีไซน์แล้วก็การใช้งานจริงเนี่ย อย่างที่ผม test ให้ดูเนี่ย มันใช้งานได้จริงนะฮะ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทาง TP-Link มากนะครับ ที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ